นิทานเรื่องแผนร้ายของเพื่อนบ้าน มีครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่อย่างสงบสุข พ่อชื่อลุงศักดิ์ แม่ชื่อป้าสมใจ และลูกชายวัยหกขวบชื่อน้องภูผา ครอบครัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องความอบอุ่น พ่อทำงานหนักในทุ่งนา แม่ค้าขายผักผลไม้ ส่วนลูกชายก็ช่วยงานเล็กๆน้อยๆ ชาวบ้านต่างพูดเสมอว่า ครอบครัวนี้น่ารักจริงๆ วิถีชีวิตประจำวันของพวกเขา พ่อจะออกไปไถนา แม่ตักน้ำรดผัก ส่วนลูกชายเล่นวิ่งในสวน มื้อเย็นที่เรียบง่ายของพวกเขา ทุกคนจะกินข้าวร่วมกันบนเสื่อเก่าๆ หัวเราะกันอย่างมีความสุข ชาวบ้านต่างชมว่า ลูกชายบ้านนี้จะเป็นเด็กดีแน่นอน โตขึ้นคงได้เป็นคนเก่ง วันหนึ่ง มีชายแปลกหน้าแต่งตัวเป็นหมอดูเข้ามาในหมู่บ้าน หมอดูทักครอบครัวนี้ว่า เด็กชายคนนี้ชะตาแรงนัก หากเลี้ยงต่อไปจะนำภัยพิบัติมาให้พ่อแม่ ครอบครัวจะล่มจม พ่อแม่ตกใจใจสั่น บรรยากาศมื้อเย็นที่เคยสุขกลับเงียบลง หมอดูยังแนะว่า ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ต้องขายเด็กคนนี้ให้คนอื่นเอาไปเลี้ยงแทน พ่อศักดิ์ไม่เชื่อ แต่ก็อดคิดมากไม่ได้ เวลามองหน้าลูกก็เกิดความกลัวลึกๆ แม่สมใจเริ่มฝันร้าย เห็นภาพลูกทำให้ครอบครัวพังทลาย ทั้งสองทะเลาะกันบ่อยขึ้น ฝ่ายหนึ่งอยากเชื่อ อีกฝ่ายไม่อยากเสียลูก น้องภูผารู้สึกถึงบรรยากาศที่ผิดปกติ เขาถามพ่อกับแม่ว่า พ่อแม่ไม่รักภูผาแล้วเหรอ หมอดูคนนั้นแท้จริงคือ ลุงมนตรีเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านถัดไป ลุงมนตรีกับภรรยาอยากมีลูกมาก แต่ไม่มีสักที ความอิจฉาจึงก่อตัว พวกเขาจึงวางแผนปลอมตัวเป็นหมอดู หวังทำให้พ่อแม่ขายลูกชายให้นำมาเลี้ยงแทน ในใจคิดว่า ถ้าได้เด็กคนนี้มา เราจะมีครอบครัวสมบูรณ์เสียที พ่อศักดิ์ แม่สมใจ เริ่มห่างเหินจากเพื่อนบ้าน เพราะรู้สึกแปลกๆ พ่อแม่ยังคงลังเลว่าจะทำตามหมอดูดีไหม วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน พ่อศักดิ์ประสบอุบัติเหตุในท้องนา รถไถคว่ำ ทุกคนรีบไปช่วย แต่คนแรกที่วิ่งไปประคองคือน้องภูผา แม้ตัวเล็ก แต่เขาพยายามตะโกนเรียกชาวบ้านมาช่วยจนพ่อรอด พ่อแม่เริ่มฉุกคิดว่า ถ้าไม่มีลูก เราคงเสียพ่อไปแล้ว วันหนึ่ง มีชาวบ้านคนหนึ่งบังเอิญเห็นลุงมนตรีปลอมตัวเป็นหมอดู ข่าวแพร่ไปทั้งหมู่บ้านจนพ่อแม่ภูผารู้ความจริง ชาวบ้านตำหนิพวกเขาอย่างหนัก ทำไมถึงคิดร้ายกับครอบครัวคนอื่นได้ ลุงมนตรีกับภรรยาอับอายนั่งร้องไห้ ยอมรับว่าเพราะความอิจฉาและอยากมีลูกแทบขาดใจ พ่อแม่ภูผาพาลูกชายไปกราบย่าแก่ๆในหมู่บ้านเพื่อขอพร ย่ากล่าวว่า ลูกคือพรจากฟ้า ไม่ใช่คำทักของใครจะมาตัดสินได้ ครอบครัวพ่อศักดิ์ แม่สมใจ สัญญาจะไม่เชื่อคนง่ายอีกต่อไป ส่วนลุงมนตรีกับภรรยานั้นได้รับโอกาสจากชาวบ้านให้กลับตัว ครอบครัวภูผายกโทษให้ และยังช่วยเหลือกันในงานหมู่บ้าน เวลาผ่านไป ภูผาเติบโตเป็นหนุ่มน้ำใจดี เป็นกำลังหลักของพ่อแม่ ครอบครัวยังอบอุ่นเหมือนเดิม ทุกครั้งที่กินข้าวด้วยกันจะหัวเราะและยิ้มเสมอ ส่วนลุงมนตรีกับภรรยาแม้ไม่มีลูกแท้ๆ แต่ก็รับอุปการะเด็กกำพร้ามาเลี้ยง สุดท้ายทุกครอบครัวในหมู่บ้านได้เรียนรู้ว่า ความรักแท้ไม่ขึ้นกับโชคชะตา หากแต่อยู่ที่หัวใจของคน นิทานเรื่องนี้มีคติสอนใจว่า อย่าให้คำพูดของใครมาทำลายความรักและความผูกพันในครอบครัว ความอิจฉาอาจทำให้คนทำสิ่งเลวร้าย แต่ความรักและการให้อภัยต่างหากที่เยียวยาได้ทุกอย่าง